เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามักจะเจอกันเนี่ยนะคะก็คือน่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัสกับทางระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับระบบทางเดินหายใจของเรามากกว่าส่วนอื่นๆล่ะคะอันนี้ขอถามดรณัฐพลนะคะ
โดยทั่วไปนะฮะเชื้อโรคเนี่ยส่วนใหญ่พอมาสัมผัสร่างกายคนเราแล้วเนี่ยมันมักจะเจอผิวหนังแล้วเจอผิวหนังก็เป็นก็เป็นเกราะป้องกันชั้นแรกไว้ได้ก่อนนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเข้าปุ๊บมันก็ผ่านไปหลอดลมโดยไม่มีเกราะอะไรป้องกันมาเลยมันก็ไปมันก็ไปฝังตัวอยู่ที่ปอดแล้วก็เกิดการแพร่พงกระยงขยายจนทำทำให้คนเราเสียชีวิตได้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งนี้เนื่องจากว่ามันเข้าปุ๊บไม่ต้องมีเกราะอะไรป้องกันมาสู่เข้าไปมันเข้าไปได้เลย
แล้วแบบนี้ค่ะอาการของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะแสดงปฏิกิริยาหรือว่าอาการอะไรออกมาบ้างไหมคะว่าเราเนี่ยได้รับเชื้อตรงนี้เข้าไปแล้วอะค่ะ
ครับ
อาการของการติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกว่าทั่วไปดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากคือเหมือนว่าเรานึกว่าเราเป็นไวรัส
อืม
เรากินยาแก้หวัดแก้ไวรัสไปแต่จริงๆเป็นแบคทีเรียกินยาไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะดรค่ะแล้วแบบนี้ทางด้านของแพทย์ทางเลือกบ้างดีกว่านะคะสมุนไพรตัวไหนมีบ้างไหมคะที่สามารถช่วยดูแลร่างกายของเรานะคะจากเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียพวกนี้ค่ะดร
สิ่งสิ่งที่เราต้องกังวลมากสุดคือผลข้างเคียงของการใช้
อืม
สมุนไพรนั้นๆนะครับในเจ้าสารที่เราใช้กันคือผักคาวตองตรงนี้
อืม
มันมีความปลอดภัยที่สูงมาก
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ทำลายเชื้อไวรัสได้จริงๆนะครับในภายในผักคาวตองเรายังมีการวิจัยค้นพบไปบอกว่าไอ้เจ้าโพลีแซคคาไรด์ตัวนี้ก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันร่างกายขึ้นมาเนี่ยให้มันสูงขึ้นเปรียบเสมือนเป็นวัคซีนจากพืชที่เรากินกันเข้าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายมันเกิดภูมิคุ้มกันพอเกิดภูมิคุ้มกันความหมายคืออะไรคุณแป้งก็คือว่าพอเชื้อโรคมันเข้ามาสู่ร่างกายร่างกายเรายังมีภูมิคุ้มกันที่จะต่อต้าน
อืม